ษณะทางพันธุกรรมของแม่แกะตัวที่สองมาเลย ได้จากเซลล์แกะที่ตัดมาจากต่อมน้ำนมใช่ไหมคะ
จบแล้วทำขึ้นหน้าแล้ว
การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 นางจีราวรรณ เขตผดุง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนกุดคลองวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ประวัติส่วนตัว นางจีรวรรณ เขตผดุง อายุ 34 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา วทบชีววิทยา หลักสูตร 4 ปี ป.บัณฑิตวิชาชีพครู เริ่มปฏิบัติหน้าที่ วันที่ 14 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกุดคลองวิทยาคาร อายุราชการ 1 ปี 6 เดือน หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผู้ช่วยการเงินและบัญชีโรงเรียน งานพิซซ่า ด้านวิทยาศาสตร์ ทำหน้าที่สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าแต่งกายเหมาะสม และปฏิบัติการสอนตรงเวลาไม่ละทิ้งคาบสอน มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีความหลากหลายและเหมาะกับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักความเมตตาต่อศิษย์ ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าแต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย เหมาะสม มีกิริยามารยาทอ่อมน้อมถ่อมตน ใช้วาจาสุภาพกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน นักเรียน หรือแม้แต่บุคคลทั่วไป ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เน้นกระบวนการการทำงานเป็นกลุ่ม นักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง และมีการประเมินผลที่หลากหลาย การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้า จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การใช้เกม งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียนอย่างเต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับบุคคลหรือคณะบุคคลในหน่วยงานของตนและต่างหน่วยงาน ให้เกียรติ ยกย่อง ชมเชย และให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ยอมรับผลสะท้อนหรือการตอบรับจากสมาชิกอื่นๆ มีความเต็มใจในการปฏิบัติงานร่วมกับสมาชิก และรับฟังความคิดเห็นและสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ขอขอบคุณค่ะ